สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CAPGER นะครับในวันนี้เราอยู่ในเกม The Spike Volleyball Story นะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวของ Yongsub นั่นเองนะครับ
적당히 봐주면서 할 테니 열심히 해봐.
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกชื่อ Yongsub ยองซบหรือยังซบหรือยังซับไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกแบบไหนกันนะแต่ผมเรียกว่า Yongsub แล้วกันมันเรียกง่ายดีนะแล้วก็เป็นชื่อที่ภาษาไทยก็แปลมาให้นะผมก็เรียกอย่างนี้แหละอะ ซึ่งตัวของ Yongsub นะครับเป็นตัวละครที่ไม่มีความสามารถพิเศษอะไรครับ <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะครับก็คือมีแค่พลังบุกสูงพลังกระโดดที่สูงแล้วก็ความเร็วก็กลางๆนะครับไม่ได้มีอะไรมากครับแต่ว่า จุดเด่นของเขาคือเป็นตัวละครที่ตัวเล็กครับเป็นตัวละครที่ตัวเล็กก็คือสูงแค่169เซนติเมตรเองนะครับซึ่งพูดได้ง่ายนะ Yongsub เนี่ยเป็นตัวละครที่ตัวเตี้ยกว่าผมอีกนะครับก็คือเป็นตัวละครที่ตัวเล็กกว่าผมอีกนะครับชีวิตจริงผมสูง175นะ Yongsub สูง169นี่คือผมมองก้มมอง Yongsub เอาพูดตรงๆนะ <laughs> นะซึ่ง Yongsub ครับก็ไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรครับก็คือเนื้อเรื่องก็มีประมาณนี้ครับแสงในที่ลับสุดยอดตัวตบระดับโรงเรียนมัธยมปลายที่โชว์ทักษะการตบในสนามอย่างทรงพลังได้ด้วยความสามารถทางด้านร่างกายอันล้ำเลิศแม้จะไม่มีความสามารถพิเศษใดๆก็ตามนะครับก็คือไม่มีความสามารถพิเศษใดๆครับก็คือเขาเป็นคนที่ร่างกายดีครับก็คือกระโดดสูงตบแรงแค่นั้นครับไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับก็คือเป็นตัวละครที่มือใหม่เล่นได้ครับเป็นตัวละครที่มือใหม่เอาไปเล่นได้เลยนะครับมันไม่มีอะไรมากครับจะแค่อัพ stat ให้สูงๆเก็บตังค์เก็บ EXP มาอัพแค่นั้นพอครับไม่ได้มีอะไรมากครับเป็นตัวละครที่หาง่ายด้วยครับก็คือสามารถกดสุ่มในนี้ได้เลยนะก็คือรับสมัครนักกีฬาครับก็คือเนี่ยอัตราการ drop มันมีเนี่ยครับ Yongsub เนี่ยไหนดิ อยู่ไหน Yongsub เดี๋ยวก่อนหาแป๊บ Wing Spiker ไหนว่ามีไหม มีไม่มีไหมนี่เจอละนี่ Yongsub นะครับหรือเราจะไปหากันในไอ้นี่ก็ได้ครับเดี๋ยวตำแหน่งนะครับหาตำแหน่งแล้วก็เลือกที่ Wing Spiker เลยครับแล้วก็กดสุ่มได้เลยนะมีโอกาสออกเหมือนกันนะครับผมก็สุ่มในตู้นี้แหละผมกดแค่80วอลเลย์บอลนะแค่80 V point นะออกเลยนะไม่มีอะไรมากครับนี่ Yongsub เห็นไหมอยู่อันดับหนึ่งเลยเห็นไหม เป็นตัวละครที่เล่นง่ายนะสำหรับผมนะคือผมชอบสุดในเกมนะพูดได้ง่ายนะ <laughs> เป็นตัวละครที่ผมอวยมากนะตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับในเกมนะก็คือตัวละครมันดูแบบเคร่งขรึมดีมันดูแบบก็เป็นตัวละครที่แบบ มันเก่งแล้วก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือเก่งแค่นั้นเองครับพูดได้ก็คือเก่งนะครับเก่งด้วยตัวเองก็คือเก่งด้วยร่างกายตัวเองแค่นั้นเองนะไม่มีความสามารถพิเศษอะไรนะโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูกันในเกมกันดีกว่าเนาะใช่ครับวันนี้เราจะพาพี่ Yongsub ของเรานะไปตบนิชิคาวะกันนั่นเองนะครับก็คือไปตบนิชิคาวะในโหมดทัวร์นาเมนต์นะครับผมก็คือเนี่ยผมไปเจอในทัวร์นาเมนต์พอดีนะครับกำลังจะกดเข้าเกมมานี่เจอพอดีนะครับ Volunteer Spike นะครับก็คือผมเล่นไอ้ด่านนี้ไปเขาเรียกว่าอะไรเล่นทัวร์นาเมนต์รอบหนึ่งไปละแล้วผมสุ่มอีกรอบคือผมเจอ Volunteer Spike พอดีนะครับก็คือจะมารีวิว Yongsub ให้ดูกันเลยนะครับแล้วก็พา Yongsub เนี่ยมาตบนิชิคาวะให้ดูกันเลยนะครับหลายๆคนอาจจะมองว่านิชิคาวะเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบพูดง่ายๆคือเล่นด้วยยากครับก็คือมันเก่งแหละก็คือมันเก่งแต่ว่าถ้าเรารู้หลักการของการเล่นมันเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่เล่นสู้ได้ง่ายมากครับจริงๆมันก็ไม่ได้สู้ยากขนาดนั้นนะครับและผมจะพาตัวละครที่เป็นระดับ A บวกกับ B บวกไปนะครับก็คือ ซองจวากับบีดันนะฮะ <laughs> เราไม่ใช้ตัวละครระดับ S ที่เป็นโรเบโตหรือซาร่านะครับเราเอาเป็นตัวละครแบบนี้ไปนะครับเราจะได้เห็นความสามารถของ Yongsub กันนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเราพาไปตบนิชิคาวะกันดีกว่าเนาะไป มา นิชิคาวะ เห็นว่านายเป็น ตัวตบ top 5ของโลกใช่ไหม ในเนื้อเรื่องเขาว่าเป็นตัวละครที่แบบเป็นตัว top แบบ top 5ของโลกนะนี่เป็นไงลูกแรกมายองซอฟบล็อกเลยบล็อกใส่หน้าเลยนะแม่ เก่าจริงๆ Yongsub นะ นิชิคาวะนี่รู้สึกว่าจะเป็นตัวละครที่ในเนื้อเรื่องนี่คือค่อนข้างเก่งนะครับคือเก่งมากนะครับเก่งมากคือเก่งสุดๆนะครับเก่งกว่า Yongsub อีกนะ ในเนื้อเรื่องนะครับแต่ในเกมนี่คืออยู่ที่ความสามารถของผู้เล่นนะผู้เล่นจะเล่นแบบไหนนะ นิชิคาวะเขาเปิดมาอย่างนี้เราลูกสูตรใส่หน่อย ลูกสูตรใส่ซะหน่อย <laughs> under สูงไปก็ไม่มีประโยชน์ครับเราเล่นลูกสูตรได้นะ มีดันเสิร์ฟมา เราเสียแต้มให้บ้างดีกว่าเนาะเราให้นิชิคาวะเขาได้โชว์บ้างนะเดี๋ยวเราปล่อยเลย นะตีหลอกด้วยตัวเนี้ย <laughs> นี่ ตีหลอกด้วยตีหลอกทำไมเราไม่รับนะ ลืมบอกไปนะเรื่องการที่ว่านิชิคาวะตีหลอกเนี่ยถ้านิชิคาวะตีหลอกเนี่ยอย่ากดสไลด์นะกดสไลด์แล้วยังไงก็ไม่ได้อะไรนะครับกดสไลด์ไปแล้วบอลแม่งหนีไปไหนไม่รู้นะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะถ้านิชิคาวะมันตบสองรอบนะโอ้โหแล้วเซตอย่างนี้ <laughs> แล้วเซตอย่างนี้เลิกคุยเลยนะไปให้นิชิคาวะเขาตบใส่ดีกว่าอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ตบอันนี้ไม่ตบสองรอบนะอันนี้ตบรอบเดียวนะผมกะว่าจะสไลด์ดูนะแต่มันไม่ตบสองรอบมันตบรอบเดียวเลยมันหลอกผมมา อย่ามาเดละเขาไม่เสิร์ฟแรงๆแล้วโอ้โหนายเอามือให้เราทำไมอ่ะ โอ้โหลืมจะกดสไลด์แล้วไปกดไอ้นั่นเฉยเลยอุ้ย <laughs> มีดันแหมโชว์เหนื่อยอีกแล้วเซตเร็วเชียร์ มา Yongsub เสิร์ฟปั๊บมือหัก มือหักมือหักบอกเลยมือหักเอาอีกแล้ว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  นึกว่าได้ลูกสูตรซะนะ มาเสิร์ฟอีกรอบหนึ่ง เสิร์ฟรอบนี้ขอแบบสวยๆเลยสวยๆ ก็เกือบสวยนะ โหแล้วอ๋อไม่ลูกสูตรแล้วเดี๋ยวจบเร็วนะ ก็รู้เลยว่าเล่นง่ายแหละนิชิคาวะนะ ตุ้ม มือหักมาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งโอ้แล้วเซตลูกเร็ว มาขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง แบบขอรอบนี้ขอยองซอฟสวย สวย <laughs> โอ้โห ชิมุระเขาตัวเซตเขาก็ใช้ย่อยนะตบฝังเลย มาโอ้โหแล้วเสิร์ฟไปอย่างไกล ตบฝังเลยไหม ติดบล็อกนิชิคาวะทำไมนิชิคาวะในบล็อกในห่วยแตกมากเลยเพื่อนปกตินายจะบล็อกโหดกว่านี้ไม่ใช่เหรอ นึกว่าจะตีหลอกนะเราก็เตรียมรอโอ้โหแล้วบล็อกดีซะด้วย จริงๆก็ไม่ได้บล็อกดี <laughs> จริงๆก็ไม่ได้บล็อกดีนะฮะมันแบบไม่ลงพื้นเลยก็คือถือว่ายังไม่ได้บล็อกดีขนาดนั้นนะ มา ขอรอบนี้ขอรอบนี้ขอรอบนี้ขอ Yongsub นะ ตีโหดนะ Yongsub นี่คือตีมือหักหมดนะจังหวะนี้ มาเราขออีกรอบหนึ่งมีดันเซตมา มันละนั่นแหละ <laughs> ตีมือหักสะใจมากนะ อึ๊บ นิชิคาวะ ผมรอนิชิคาวะมาขาย ในตัวเต็มอยู่นะตอนนี้มันยังไม่มาขายนะโอ้โหแล้วกดสไลด์ไม่ได้แม่ไอ้ยาไม่ได้แล้วมันล็อกพอดีนะ โอ้โห จะสไลด์ให้ดูก็สไลด์ไม่ได้นะมันล็อกพอดี อึ๊บ ทำไมเดี๋ยวนี้มัน เสิร์ฟกันไกลจังเลยเสิร์ฟทีกับขอบเส้น บ้าบอ เฮ้ยไม่ตบสองครั้งมั้งวะนี่จะตบฝังจะตบฝังแต่ตัวบล็อกเป็นนิชิคาวะไงมันตบฝังไม่ได้ เอ้ยขอแบบนิชิคาวะแบบตบสองรอบอีกรอบนี้จะทำให้คนดูดูว่าเวลาสไลด์แล้วมันรับลูกในไม่ได้นะนิชิคาวะ สูงๆไปชิมุระ โอ้โหนึกว่าจะสูง มา ตุ้ม โอ้ยมันรับได้อีก <laughs> ถ้าตบรอบเดียวคือสไลด์ได้นะแต่ถ้าแบบมันตบสไปค์สองรอบเนี่ยไม่ได้นะนี่ Yongsub ตบสวยมากรอบนี้นะ มา ปึ๊บโอ้โหมือหัก <laughs> เอ้ยระดับ B บวกกับ A บวกเสิร์ฟโหดจังวะมันเสิร์ฟทีมือหักเลย เราปล่อยเราปล่อยปล่อยปล่อยเราปล่อยเรานี้ให้ Yongsub เขาได้ตบสวยๆไปฮะ สูงๆให้ เอ๊บนั่นแหละนั่นแหละนี่เห็นไหม <laughs> เห็นไหมถ้าจังหวะเมื่อกี้คือตัวเซตไม่สไลด์กลับไปรับเมื่อกี้คือเสียลูกกันนะเมื่อกี้เสียแต้มแล้วนะครับเอ๊บ เกือบเฮ้ยได้อยู่นี่ เมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้ไอตัวเซตไม่สไลด์ไปนี่คือเสียลูกกันเมื่อกี้เสียแต้มแน่นอนครับเมื่อกี้ จังหวะที่มันตีสองรอบนี่คือเราไม่สามารถสไลด์ได้นะไม่งั้นบอลมันปลิวไปไหนไม่รู้นะ เห็นไหมปึ๊บเห็นไหมเห็นไหมสไลด์ไปก็คือบอลหนีไปไหนไม่รู้เลยนะคือเราต้องกดโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงมันเสิร์ฟวะมันเสิร์ฟแล้วโอ้โห ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นใจเย็นนิชิคาวะเราพูดเล่นเรารู้ว่านายเก่งเพื่อนใจเย็น สไลด์ไม่โดนเลยนะเมื่อกี้ ตบฝังลงไปเลยอุ้ย ชิมุระ เมื่อกี้ รับสวยมากเลยรับสวยมากเลยรับสวยมากเอาใหม่เอาใหม่ ขออีกรอบขออีกรอบ ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งโอ้โหแล้วนิชิคาวะตามไปเอาลูกได้พอดีนะ แม่ เราไม่เล่นลูกสุดแล้วกันนะมันเล่นง่ายเกินไปเราจะแบบเอาตึงๆนิดนึงฮึบ แม่ เฮ้ย เฮ้ย จังหวะตบหลอกนะ คือมันจะเล่นยากตอนที่เรื่องตบหลอกนี่แหละแต่สำหรับผมก็ไม่ยากขนาดนั้นหรอกผมแค่กดบล็อกได้ก็ได้แล้วอ่ะสไลด์โดนด้วยแล้วรอบนี้ มา รอบนี้ส่งให้ใคร ตบหลอกปึ๊บ ทะลุบล็อกลงไปเลย <laughs> ทะลุบล็อกลงไปเลยเหรอเราอะฮะ ขออีกรอบขออีกรอบไอ้รอบนี้ยามาเดระมันตีแน่นอน เอ้าไม่ตีนะ <laughs> under กลับมาทำไม มาฮึบ ลูกบล็อกบล็อกไม่โดนนะซิยามาเดระนายเป็น middle blocker ไม่ใช่เหรอทำไมนายบล็อกไม่โดน นี่เราเล่นลูกสูตรไปเลย <laughs> นะเอาแต้มคืนบ้างนะ มา นี่เฮ้ยมือไม่หักไปรอบนี้นิชิคาวะ ปึ๊บ ได้อยู่ ได้อยู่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  <laughs> เฮ้ยตัวเซตแม่งแบกว่ะแม่งสไลด์รับลูกสวยมากเมื่อกี้ มาเราขออีกรอบหนึ่ง เล่นให้กับ middle blocker โอ้นิชิคาวะวิ่งเร็วซะด้วย under กลับมา มาขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งตบอีกรอบหนึ่ง ตุ้มนี่เป็นไง โอ้โห Yongsub ไม่ธรรมดานะถึงตัวพี่จะเตี้ยแต่พี่ซ่าได้น้องบอกเลยคำคมไม่เข้ากันเลยเว้ย เอ๊บนี่โอ้โหทะลุบล็อก <laughs> ขนาดขึ้นบล็อกอีกรอบหนึ่งมันจะทะลุบล็อกอีกนะเมื่อกี้มันใกล้เน็ตด้วยแหละผมเข้าใจ เมื่อกี้มันใกล้เน็ตเกินไปมันเลยทะลุบล็อกลงไปได้นี่เอาแต้มคืนอย่างไวนะ Yongsub ไม่ยอมไม่ยอม Yongsub เราไม่ยอมนะเอ้ยนิชิคาวะเขาเสิร์ฟสูงใช่ไหมเราโยนลูกสูงบ้างไม่รู้เพื่ออะไรฮึบ นี่เป็นไงโอ้โหมือหักเลย มา จากวันนี้ตบลงไปโอ้โห ไม่เป็นไรเอาใหม่ฮึบ ทัชบล็อกได้ มาโอ้โห <laughs> จะเล่นลูกเร็วทำไมโอ้โห ปึ๊บอ๋อ <laughs> เอาแล้วไปหยอดใส่หน้ายามาเดระทำไมยามาเดระโอ้โหหน้าหงายเลย โอ้โห นี่มือหักเลยเป็นไง ข้อหาโยนบอลใส่ยามาเดระหน้าหงายนะเมื่อกี้แม่ มา ขออีกลูกขออีกลูก ปึ๊บ ปั๊บตุ้มโอ้โห <laughs> รุนแรงรุนแรงเมื่อกี้ Yongsub เขาตบรุนแรงนิดหน่อยนะ ขออีกรอบหนึ่ง Yongsub ตบรุนแรงจริงมาบล็อกสวยๆนี่เป็นไงอ๋อ มา Yongsub ลูกนี้เราเชื่อว่านายเสิร์ฟ ace ได้แน่นอน 100% ตุ้มโอ้โห เกือบเสิร์ฟ ace ได้นะแต่จะ ลงแดนตัวเองนะไม่ใช่อะไรมา นี่เป็นไงโอ้โหจบสวยๆ Yongsub นะโอเคตัวละคร Yongsub ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับเดี๋ยวเราไปสรุปหน้าล็อบบี้กันไป โอเคครับสรุปตัวละคร Yongsub นะครับผมก็คือเป็นตัวละครที่ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับก็แค่ stat สูงแค่นั้นครับผมพลังกระโดดสูงพลังตบที่รุนแรงแค่นั้นเลยครับผมเป็นตัวละครที่ผมอวยที่สุดนะครับในเกมนะผมบอกก่อนนะว่าเป็นตัวละครที่ผมชอบมากนะครับก็คือ ลักษณะเนี่ยมันเด่นนะครับมันเด่นดีนะครับคือตัวมันเล็กแล้วก็เนี่ยอย่างรูปโปรไฟล์แอนิเมชันเนี่ยคือผมชอบมากนะครับจริงๆมันเท่ดีนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็มารีวิวตัวละครตัวนี้กันนะครับใครที่อยากได้นะครับก็สามารถไปกดสุ่มได้นะครับในตู้ทั่วไปเลยนะครับรับสมัครนักกีฬาและเข้าไปที่ ตำแหน่งนะครับแล้วก็เลือกไปที่ Wing Spiker เพื่อกดสุ่มได้เลยนะครับมันจะมี Yongsub ให้เราสุ่มอยู่เห็นไหมนี่มี Yongsub ตรงนี้อยู่เห็นไหมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะมีตัวอะไรที่ผมอยากรีวิวอีกหรือว่าคุณผู้ชมอยากผมรีวิวตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมบาย